สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ โอ้ผมว่าคนไทยเราโตมากับเรื่องแบบนี้กันแทบทุกคนเลย
เรื่องผีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องผี แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ผมว่ามันไปไกลกว่าเรื่องสยองขวัญทั่วไปเยอะเลย
อืม
คือจากเรื่องผีเนี่ยมันจะไปจบที่เรื่องของพลังจิต การปฏิบัติธรรมได้ยังไง แล้วก็พระอภิธรรมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในงานศพเนี่ยนะ มันมาเกี่ยวอะไรด้วย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยภูตผีสี่ตระกูลหลักๆ ที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็จะมีปอบ โพง พราย แล้วก็กระสือ
ครับ
แต่เราจะลงลึกไปถึงที่มาจริง ๆ ของแต่ละตนเลยนะคะ ตามข้อมูลที่มาจากประสบการณ์ตรง แล้วก็จะพาไปดูอีกมุมหนึ่งเลย
อีกมุมที่ว่านี่คือ
เป็นเรื่องเล่าของพระธุดงค์รูปหนึ่งค่ะ ที่ท่านต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้จริง ๆ ในป่าลึก แล้วท่านใช้อะไรเป็นเครื่องคุ้มกันตัวเอง
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวที่ดังที่สุดก่อนเลยดีกว่า ผีปอบ
ได้เลยค่ะ
ภาพจำของเราก็คือผีที่เข้าสิงชาวบ้าน แล้วก็กินของดิบๆคาวๆ แต่ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาอธิบายที่มาของมันว่ายังไงครับ
ที่มาของปอบในข้อมูลชุดนี้นะคะ คือมันเฉพาะเจาะจงมาก แล้วก็น่าสนใจมากด้วย เขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ ค่ะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ แต่มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
ใช่ค่ะ หรือก็คือไสยศาสตร์มนต์ดำแขนงหนึ่ง ที่ผู้เรียนเนี่ยฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนวิชามันแก่กล้าขึ้น
ครับ
แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือพอถึงวันหนึ่ง ผู้เรียนกลับควบคุมพลังของวิชาที่ตัวเองสร้างขึ้นไม่ได้
อ๋อ เหมือนกับว่าสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้ววันดีคืนดีมันก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็หันกลับมาเล่นงานผู้สร้าง
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย พอควบคุมไม่ได้ปุ๊บ ไอเดรัจฉานวิชานั่นนะคะมันจะกลายสภาพเป็นภูต
พูดหมายถึงภูตเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็คือภูตชนิดหนึ่งที่มีตัวตน มีสัญชาตญาณ คือมันหิว มันต้องกินเพื่ออยู่รอด แต่ปัญหาก็คือ สัญชาตญาณแรกของมันเลยเนี่ย คือมันจะกินเจ้าของวิชา
อ้าว แล้วทำไมถึงกินไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อมันเกิดจากวิชาของคนคนนั้นเอง
เพราะว่าตัวเจ้าของเองก็ยังมีวิชาอาคมพอที่จะป้องกันตัวเองได้อยู่เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนมีเกราะบางๆกั้นเอาไว้ มันก็เลยทำอะไรเจ้าของโดยตรงไม่ได้ ทีนี้พอหิวจัดๆ แต่กินเจ้าของไม่ได้ มันก็เลยต้องหาทางออก
ก็คือการออกไปข้างนอก
ถูกต้องค่ะ ออกไปสิงสู่คนอื่นที่อ่อนแอกว่า แล้วก็กัดกินคนเหล่านั้นแทน
เข้าใจแล้วครับ ก็คือการหาทางรอดของตัวมันเองนี่เอง แล้วที่ว่ากัดกินเนี่ย มันกินอะไรกันแน่ครับ เพราะภาพจำคือการกินไก่ดิบ กินของสด
ข้อมูลตรงนี้ล่ะค่ะ ที่น่ากลัวมาก เขาอธิบายว่าสิ่งที่ปอบกินจริง ๆ คือธาตุน้ำในร่างกายมนุษย์
ธาตุน้ำก็คือเลือดหรือของเหลวในตัวเรา
อืม ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ในความหมายนี้นะคะธาตุน้ำคือองค์ประกอบทั้งหมดที่เป็นเนื้อหนังมังสาของเราเลย
หมายถึง
ตับไตหัวใจลำไส้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ประกอบกันเป็นร่างกายของเรา มันคือการถูกกัดกินอวัยวะจากข้างในไปเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด จนร่างกายทนไม่ไหว
โห อันนี้สยองกว่าภาพที่เราเห็นในหนังเยอะเลยนะเนี่ย เหมือนมีปรสิตที่มองไม่เห็น คอยแทะเราจากข้างในเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีพฤติกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ เกี่ยวกับปอบ
มีค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่า ปอบเอ่ยชื่อ
ปอบเอ่ยชื่อ
คือเวลาที่ปอบถูกจับได้โดยผู้มีวิชาอาคมอะนะคะ มันจะฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดด้วยการแกล้งบอกชื่อคนอื่นไปเรื่อยๆ ว่าคนนั้นคนนี้เป็นเจ้าของเพื่อสร้างความสับสน
อ๋อ เหมือนโยนความผิดให้คนอื่นเลยนะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่มีวิชาแกร่งกล้าจริง ๆ เขาก็จะมีวิธีจัดการที่เด็ดขาดมาก
ยังไงครับ
เขาจะขู่ปอบไปเลยว่าจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ แล้วถ้าคนที่ปอบเพิ่งอ้างชื่อไปเกิดตายขึ้นมาจริง ๆ ก็แสดงว่าเป็นเจ้าของปอบตัวนั้นจริง
เพราะเจ้าของกับสิ่งที่สร้างมันเชื่อมถึงกัน
ๆ ถูกต้องค่ะ พอเจอไม้นี้เข้าไปปอบส่วนใหญ่จะกลัวจนต้องยอมสารภาพความจริงออกมา
เป็นกระบวนการสืบสวนสอบสวนในโลกไสยศาสตร์ที่เฉียบขาดมาก เอาละครับเรื่องของปอบเนี่ยมาจากวิชามนุษย์ที่คุมไม่อยู่ แล้วแบบนี้แสดงว่าผีทุกประเภทในบ้านเรานี้ ต้นตอมาจากคนหมดเลยหรือเปล่าครับ อย่างผีโพงนี่ใช่แบบเดียวกันไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ผีโพงนี่คือแตกต่างกันคนละขั้วเลย
อ้าวเลยครับ
ค่ะ เพราะแหล่งข้อมูลระบุชัดเจนมากว่า ผีโพงไม่ได้เกิดจากไสยศาสตร์ของมนุษย์ แต่เป็นวิญญาณจากภพภูมิอื่นโดยตรง ที่เขาเรียกว่าเมืองบังบด
เมืองบังบดเหมือนเมืองลับแลในตำนานใช่ไหมครับ ที่ซ้อนทับอยู่กับมิติของเราแต่เรามองไม่เห็น
ใช่เลยค่ะ เป็นเมืองของเหล่าอมนุษย์ อย่างเช่น เทวดาระดับล่างที่เรียกว่ารุกขเทวา หรือพวกนาคบางส่วนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
แปลว่าผีโพงนี่ไม่ใช่แค่วิญญาณ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากอีกมิติหนึ่งเลย
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ และด้วยเหตุนี้มันถึงไม่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนคน แต่จะอยู่ในป่าลึก โดยจะสิงสถิตอยู่ตามพืชที่มีฤทธิ์ทางยา หรือพืชที่เป็นหัว โดยเฉพาะพวกว่านต่างๆ
แสดงว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดกันอยู่ แล้วลักษณะที่เราจะเห็นมันได้เป็นแบบไหนครับ
ไม่ได้ลอยสูงมากนัก คล้ายๆโคมลอย
ครับ
แต่ที่น่าแปลกคือ ถึงแม้จะไม่ได้เกิดจากมนต์ดำของคนโดยตรง แต่กลับอันตรายถึงขีดสุดเลยค่ะ
อันตรายกว่าปอบอีกเหรอครับ
เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า ใครก็ตามที่เผชิญหน้ากับผีโพงจังๆ หรือแค่บังเอิญไปสบตากับมันเข้า
ครับ
จะเสียชีวิตทันที
อะไรนะครับ แค่สบตาก็
ใช่ค่ะ เสียชีวิตทันทีในลักษณะเหมือนถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อต เลือดในร่างกายจะแห้งเหือดไปในพริบตาเดียวเลย
โห น่ากลัวมากแค่สบตาก็ตายได้เลย แล้วมันมีอะไรที่ร้ายกาจกว่านั้นอีกไหมครับ
มีค่ะ มันสามารถพัฒนาร่างได้ ด้วยการเข้าไปสิงในร่างของสัตว์ป่า โดยเฉพาะเสือ
แล้วกลายเป็น
กลายเป็นสมิงโพงค่ะ ซึ่งจะทำให้เสือตัวนั้นดุร้ายแล้วก็กระหายเลือดอย่างผิดปกติไปเลย มันจะไม่ใช่การล่าเพื่อกินเป็นอาหารอีกต่อไป แต่เป็นการฆ่าล้างบาง
ฆ่าล้างบาง
ใช่ค่ะ ถ้ามันเข้าหมู่บ้านไหน ก็จะไล่ฆ่าไล่กินคนจนหมดทั้งหมู่บ้านเลย
จากดวงไฟลอนนนวลกลายเป็นอสูรกายนักฆ่าในร่างเสือได้เลย ฟังดูแล้วพลังของมันนี่เหนือการควบคุมจริง ๆ มาถึงตัวที่ สาม กันมั้งครับ ผีพราย ได้ยินมาว่ามีความเกี่ยวข้องกับผีโพงด้วย
ใช่ค่ะ ในข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนน้องๆของผีโพง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ที่เกิดจากผีโพงอีกทีหนึ่ง
ผลพลอยได้
คือจุดกำเนิดของมันน่าสนใจมากค่ะ มันเริ่มจากหมอยาสมุนไพรในสมัยก่อน ที่เข้าไปในป่า แล้วก็นำว่านหรือพืชที่บังเอิญมีผีโพงสิงสถิตอยู่ กลับมาปรุงยาด้วยอาคม
อ๋อ คือไม่ได้ตั้งใจจะเอาตัวผีโพงมา แต่ว่ามันติดมากับวัตถุดิบ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ปัญหาเกิดตอนที่ผู้ปรุงยาเกิดผิดของขึ้นมาค่ะ
ผิดของ
คืออาจจะทำผิดข้อห้าม หรือรักษาศีลสัจจะที่ให้ไว้ตอนร่ายอาคมไม่ได้ พอผิดของปุ๊บ อำนาจควบคุมก็เสื่อมลง ทำให้ไม่สามารถควบคุมพลังงานที่อยู่ในว่านนั้นได้อีกต่อไป คล้ายๆ กรณีของปอบเลยค่ะ
แต่ต้นกำเนิดมาจากพืชที่มีผีโพงสิงอยู่
ถูกต้องค่ะ
แล้วธรรมชาติของมันเป็นยังไงครับ เมื่อมันหลุดจากการควบคุมแล้ว
มันมาจากการปรุงยาด้วยพืชกับน้ำ มันก็เลยมีธรรมชาติที่ผูกพันกับธาตุน้ำอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
ครับ
พอผู้ปรุงยาพยายามจะกำจัดมัน หรือเอาไปทิ้ง มันก็จะซึมลงดินแล้วก็เดินทางไปกับสายน้ำเสมอ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่เรามักจะได้ยินคำว่าพรายน้ำ
เพราะถิ่นที่อยู่ของมันคือในน้ำนี่เอง แล้วแน่นอนว่ามนุษย์เราก็ไม่ปล่อยให้พลังงานแบบนี้อยู่เฉยๆใช่ไหมครับ ต้องมีการนำไปใช้ประโยชน์ต่อแน่
ใช่เลยค่ะ มันถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำยาเสน่ห์หรือที่เรียกว่ายาแฝด ยาสั่ง
ๆ อ๋อ
และที่รู้จักกันดีที่สุดก็คือ การนำไปทำน้ำมันพราย โดยผู้มีวิชาจะนำพรายไปผสมกับน้ำเหลืองจากศพตายโหง เพื่อสร้างเครื่องมือทางไสยศาสตร์ ที่มีฤทธิ์รุนแรงมากในการควบคุมจิตใจของคนอื่น
โห มันเป็นลูกโซ่ที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ จากสิ่งมีชีวิตในอีกมิติ พง มาสู่พืชสมุนไพร และก็ความผิดพลาดของมนุษย์ กลายเป็นพรายในสายน้ำ และก็ถูกนำกลับมาใช้เป็นเครื่องมือควบคุมจิตใจคนอีกที สุดยอดเลย เอาละครับ มาถึงตัวสุดท้ายของตระกูลผี ผีกระสือ
ค่ะ ผีแพสือที่ภาพจำของเราคือหัวกับไส้ที่ลอยไปมาตอนกลางคืน
ใช่เลยครับ แต่ผมว่าหลังจากที่ฟังเรื่องปอบกับโพงมาแล้ว เรื่องจริงของกระสือคงไม่ได้ง่ายแบบนั้นแน่
ไม่ผิดจากที่คาดเลยค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ให้มุมมองที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย เขาบอกว่ากระสือจริง ๆ แล้วจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับผีปอบเลยนะคะ
ๆ อ้าว เป็นพวกเดียวกับปอบเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นปอบที่แก่กล้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เป็นเหมือนปอบเวอร์ชันอัปเกรด
อัปเกรดยังไงครับ พลังมันมากขึ้นเหรอ
พลังมันแก่กล้าขึ้น จนถึงจุดที่ไม่สามารถส่งแค่วิญญาณออกไปหากินเหมือนปอบทั่วไปได้แล้วค่ะ มันต้องการกายเนื้อ
กายเนื้อ
ค่ะ ดังนั้นมันจึงต้องถอดอวัยวะภายในจริง ๆ ของเจ้าของร่างออกจากร่างกายเพื่อไปหากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ ถอดอวัยวะภายในจริง ๆ เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันได้พาร่างกายส่วนหนึ่งของเจ้าของวิชาไปด้วย ไม่ใช่แค่วิญญาณลอยออกไป
แสดงว่าภาพจำที่เราเห็นในหนังที่ว่าเป็นแค่หัวกับไส้ลอยไปลอยมานี่ คือการตีความให้มันดูง่ายๆสินะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการที่เจ้าของร่างถูกควักเครื่องในออกไปทั้งยวงเพื่อไปหากิน โหนี่มันสยองกว่าเดิมอีกนะ แบบนี้เจ้าของร่างไม่ตายหรอครับ
ไม่ตายค่ะ เพราะมันเป็นไปตามกลไกของวิชา แต่แน่นอนว่าร่างกายก็จะอ่อนแอมาก
ครับ
และจุดร่วมสำคัญที่ทั้งปอบและกระสือมีเหมือนกันก็คือ ทั้งสองประเภทนี้จะต้องมีการต่อทายาท
ต่อทายาท
คือการส่งต่อวิชาหรือคำสาปของตัวเองให้ผู้อื่นต่อไป อาจจะผ่านทางน้ำลายหรือของกิน เพื่อให้วงจรนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ไม่จบสิ้นค่ะ
โอเคครับ เราได้รู้จักภูตผีทั้ง สี่ ตระกูลกันไปแล้ว น่าสนใจมาก ทีนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปสู่ส่วนที่ สอง ของเรื่องราว ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของผู้เล่าในป่าที่ชื่อว่าดงตะกวด
ค่ะ
ที่ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนจุดรวมของผีทั้ง สี่ ชนิดนี้เลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีก่อน สมัยที่ผู้เล่ายังเป็นพระ แล้วก็ได้ธุดงค์เข้าไปในป่าที่ชื่อว่าดงตะกวด ซึ่งอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้
แค่ชื่อทุ่งกุลาร้องไห้ก็ฟังดูมีเรื่องราวแล้วนะครับ แล้วป่าแห่งนี้มันมีความพิเศษยังไง ทำไมถึงกลายเป็นฉากหลังของเรื่องนี้ได้
ตามคำบอกเล่านะคะ ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนหมู่บ้านจอมขมังเวทในสมัยโบราณเลยค่ะ
หมู่บ้านจอมขมังเวท
ค่ะ เป็นที่รวมของภูตผีทั้งสี่ประเภทที่เราคุยกันไปเมื่อครู่ ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้เลย
โห
และยังมีประวัติศาสตร์ย้อนไปถึงสมัยโบราณว่าเคยมีการใช้กองทัพผีในการทำสงครามในบริเวณนี้ด้วย
ฟังดูเป็นพื้นที่ที่พลังงานน่าจะเข้มข้นมาก แล้วในฐานะพระธุดงค์ที่ต้องเข้าไปปฏิบัติธรรมในที่แบบนี้ ท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับ มีกฎเกณฑ์พิเศษอะไรไหม
มีค่ะ ท่านเล่าถึงข้อปฏิบัติสำคัญในการปักกลด ว่าจะต้องหลีกเลี่ยงสถานที่ สาม ประเภทเด็ดขาด
ครับ
หนึ่ง คือทางเดินปกติของมนุษย์ สอง คือที่อยู่หรือถิ่นของสัตว์ร้าย และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดในป่าแบบนี้ คือห้ามปักกลดขวางทางผีค่ะ
ทางผี คำนี้น่าสนใจอีกแล้วครับ มันคืออะไรแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือทางผี
ทางผีในที่นี้ก็คือทางลู่ลมค่ะ
ทางลู่ลม
ใช่ค่ะ หรือช่องทางที่ลมพัดผ่านเป็นเส้นตรง โดยไม่มีอะไรขวางกั้น ลองนึกภาพช่องเขาหรือแนวต้นไม้ที่เปิดเป็นทางยาวๆนะคะ
อ๋อครับ
มีความเชื่อว่าเส้นทางแบบนี้เป็นเหมือนถนนหรือช่องทางสัญจรของพลังงานและดวงวิญญาณต่างๆ หากพระธุดงค์ไปปักกลดขวางทาง ก็เท่ากับไปขวางถนนของพวกเขา ก็จะถูกรบกวนหรือหลอกหลอนอย่างหนักแน่นอน
เป็นการเชื่อมโยงความเชื่อเข้ากับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ฉลาดมากเลยนะครับ แล้วการหลอกหลอนที่ว่าเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนครับ
ท่านเล่าว่าผีในป่าพวกนี้ เวลาจะมาปรากฏตัวให้เห็น เขาจะไม่เดินมาตรงๆเหมือนคนเรานะคะ
อ้าว แล้วมายังไงครับ
แต่จะมาในลักษณะห้อยหัวลงมาจากกิ่งไม้ ซึ่งเป็นภาพที่น่ากลัวและชวนให้สติแตกได้ง่ายมาก
แค่นึกภาพตามก็ขนลุกเลยครับ และในสถานการณ์ที่น่ากลัวและเต็มไปด้วยพลังงานลี้ลับแบบนี้ ท่านมีเครื่องมืออะไรในการป้องกันตัวและจิตใจครับ
จุดนี้แหละค่ะที่พระอภิธรรมเข้ามามีบทบาท ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องราวในส่วนที่สองเลย ผู้เล่าเน้นย้ำมากว่า พระอภิธรรมไม่ใช่แค่บทสวดในงานศพอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกัน
ครับ
แต่แท้จริงแล้วมันคือ สัจธรรม หรือแก่นความรู้สูงสุดของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยธรรมชาติของจิตใจและสสาร
แล้วท่านนำแก่นความรู้ที่ว่านี้มาใช้ในเชิงปฏิบัติเพื่อป้องกันตัวจากผีได้อย่างไรครับ
คือพระธุดงค์ที่เชี่ยวชาญนะคะ ท่านจะไม่ได้สวดเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่จะใช้พระพิธรรมเป็นบทบริกรรม แล้วก็พิจารณาในกรรมฐาน
พิจารณา
ค่ะ อย่างเช่นการพิจารณาร่างกายตัวเองให้เห็นเป็นแค่ส่วนประกอบของธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ แล้วก็แยกแยะความคิดความรู้สึกต่างๆ ออกจากกัน พอทำแบบนี้ได้ จิตมันก็จะไม่ยึดติด ไม่มีความเป็นตัวกูของกูหลงเหลืออยู่
เหมือนเป็นการฝึกสลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและตัวตนของตัวเอง พอไม่ยึดว่านี่คือร่างกายเรา ความกลัวมันก็เลยไม่มีที่เกาะ อย่างนั้นเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เมื่อจิตไม่ยึดติด ไม่กลัว มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพลังจิตที่บริสุทธิ์และเข้มแข็งขึ้นมา
ครับ
บัตรพระอภิธรรมนี้เอง ที่เปรียบเสมือนพุทธานุภาพ เป็นเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังมหาศาล ภูตผีปีศาจใด ๆ ก็ไม่สามารถเข้ามาทำอันตรายได้ เพราะพลังงานมันคนละระดับกัน
มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยนะครับ จากเดิมที่พยายามหาของขลังหรือคาถาภายนอกมาป้องกันตัว เปลี่ยนเป็นการสร้างพลังจากภายในตัวเอง เพื่อเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านั้นโดยตรง
ถูกต้องค่ะ และไม่ใช่แค่การป้องกันตัวเท่านั้น ในแหล่งข้อมูลยังกล่าวอีกว่า การปฏิบัติในระดับสูงมากๆ ยังสามารถทำให้เกิดการสื่อสารข้ามภพภูมิได้ด้วย
สื่อสารข้ามภพภูมิ
ค่ะ คือสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณ หรือผู้ที่อยู่ในมิติอื่นได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่คุ้มครองผู้เล่าให้ปลอดภัยตลอดเวลาที่อยู่ในป่าดงตะกวดแห่งนั้น
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากครับ จากตำนานภูตผีสี่ตระกูล มาสู่การนำเสนออีกมุมมองหนึ่งของพระอภิธรรม ว่าไม่ใช่เป็นเพียงพิธีกรรม แต่เป็นเหมือนเทคโนโลยีทางจิต ที่ใช้ฝึกฝนเพื่อสร้างพลังภายใน
ใช่ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นภาพที่น่าสนใจมาก คือตำนานพื้นบ้านเรื่องภูตผีต่างๆ เนี่ย มันทำหน้าที่เป็นกรอบให้เราทำความเข้าใจสิ่งลี้ลับที่น่ากลัว
ครับ
ในขณะเดียวกัน ศาสนาก็ได้มอบเครื่องมือให้เรา ไม่ใช่เพื่อไปสู้รบกับสิ่งเหล่านั้น แต่เพื่อยกระดับจิตใจของเราเองให้สูงกว่าความกลัว
เป็นการสร้างสมดุลระหว่างโลกภายนอกที่มองไม่เห็น กับโลกภายในที่ฝึกฝนได้จริงๆ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากที่ผู้เล่าทิ้งท้ายเอาไว้
ค่ะ
ซึ่งผมว่ามันขยายขอบเขตของเรื่องไปอีกไกลเลย
ค่ะ ท่านได้กล่าวถึงการสนทนากับดวงวิญญาณของพระรูปหนึ่งในยุคจำปาสีโบราณ ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติกรรมฐานอย่างเข้มข้นในป่าดงตะกวดแห่งนั้น
ใช่ครับ ซึ่งมันนำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดมาก ถ้าหากการเชื่อมต่อข้ามเวลาและภพภูมิแบบนี้ มันเป็นไปได้จริงผ่านการทำสมาธิขั้นสูง สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตสำนึก และสภาวะความเป็นจริง ที่มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเล่าภูตผีปีศาจที่เราเคยได้ยินกันมาบ้างครับ
เป็นคำถามที่เปิดมุมมองอย่างยิ่งเลยค่ะ มันอาจจะหมายความว่าสภาวะของความเป็นจริงนั้นอาจมีหลายชั้นและซับซ้อนกว่าที่เราสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า
และจิตที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี
อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงมิติเหล่านั้นได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปว่า ภายใต้เรื่องเล่าที่น่ากลัวนั้น อาจมีความลับเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลและจิตใจซ่อนอยู่ก็เป็นได้ค่ะ